นี่ครับเปื่อยยุ่ย โอ้โหครับสวัสดีครับวันนี้จะมาทำเป็ดตุ๋นเห็ดหอมมี ตีนเป็ดแล้วก็ปีกเป็ดนะครับนี่ครับปีกเป็ดนี่ครับตีนเป็ดนะครับ เนี่ย3 กิโล กับเห็ดหอมนะครับเนี่ย1ถ้วย เข้ากันดี รากผักชี หอมใหญ่ อบเชย โป๊ยกั๊ก เห็ดหอม แห้งนะครับเอาไปแช่น้ำ พริกไทย มีกระเทียม ใบกระวาน ขาดไม่ได้นะครับสมุนไพรครับเมนูต้มตุ๋นแบบนี้ต้องมีสมุนไพรครับ ใส่ไปเลยใส่หมดเลย น้ำตาลกรวด เกลือ ซอสปรุงรสฝาเขียว ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วดำ ร้อน นี่นะครับก็ให้ส่วนผสมเนี่ยละลายเข้ากันดีเสร็จแล้วเราก็จะ ต้มด้วยไฟอ่อน1 ชั่วโมงครึ่ง ช้อนฟองออกด้วย ครบเวลาแล้วนะครับดูกันว่าเปื่อยนุ่ม หอมหวนแค่ไหน โอ้หอมมากนะครับเนี่ยขนาดหมาบอกหอมหอม นี่ครับเปื่อยยุ่ย นี่ออกไปเลย เป็ดตุ๋นเห็ดหอมพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ก็จะเป็นปีกเป็ดกระตีนเป็ดนะครับน้ำจิ้มพริกเกลือ นี่นะครับเห็ดหอมยังพอมีบ้าง เป็ดตุ๋นเห็ดหอมขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ไม่ต้องมีข้าวนะครับเป็ดเยอะ โอ้โหนินจาก็ไม่ต้องจิ้มเลยทีนี้จิ้มหน่อยจิ้มหน่อย นี่นะครับก็แทะกันเพลินๆนะครับรูดปื๊ดรูดปื๊ดนะครับ
เยี่ยมเลย
รูดปื๊ดรูดปื๊ด เปื่อยนุ่มยุ่ยโอ้โหนี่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  ร่อนมาเลยครับกระดูกนี่ร่อนมาเลยนะดูที่นี่เนี่ย น้ำซุปตุ๋นนี่เขาก็อร่อยนะครับก็ไป กินเป็นใส่น้ำใส่เส้นเป็นก๋วยเตี๋ยวได้นะครับ วันนี้เราก็ต้องการเอาที่นี่แบบไม่ ขัดใจไม่ขัดใจ ไปครับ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 โอ้ รูดกันเพลินๆเลยนะครับรูดกันเพลินๆ
เดี๋ยวเดือนมันมืดหน่อยก่อนเดี๋ยว มืดไป สว่างจัด